กิจกรรมความเพียรพระไพรีพินาศครั้งที่42 วันที่ 12 ตอนที่3 1 19 บทสวดเทว ตาอุโยชนคาถา ทุกขัมปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตานิโสกาโหตุสัพเพปิตานิโน เอตวาวะ เอจะอัมเหหิสัพพทังพุทธสัพพทัง ปเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติทิทยาอานังททันตุสัจยาศีลขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหตุ อชตุเทวตา เทวตาคตาสัพเพพุทธาวรัตปตาจเตจานังจยังวนังทันเตชนะสังฆปันธามิสัพพโส บทที่20เทวตามุนิกถา ยาเทวตาสันติวิหาราทินีทูเปคะเลสหิงตหิง ตาธรรมทาเตนะภวันตุ ปูชิตาโสติกโนตุเลวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาและภิกขโวสาลานิกา อาณาปณีทุวะอาคาอามาตเทสานิขมาอิสลาสัพพะ นาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจัตถสัพพวะสังเสทชตาอาทโวปาติกานิยานิกังธัมมวรังปะกิจเตสัมเพปิทุกขสะกะโลนะตุสังขยัง สาตุจิรังสทังธัมมัง ให้ธัมโมธัมมัทลาจมุขลาสังโฆโหตุสัพ มังโควะอัตยาจะหิตายะจะอเพทักขันตุรัตธัมโมสเพปิธัมมจาริโนพุทธติงสัมปาปุเนยมะ ธัมเมอริยเปปะเวทิเต 21บทสวดสันนิคาถาแปล ปุจจิตานิกาสสะยานันยานิกตานิเมเตสัจจะปานิโกโหตุสัตตานัตตะ ปะมานกาขอสัตว์ทั้งหลายวิธิสุริยมานจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแบบนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตายจะไมหังมาตาปิตาทโยทิตถาเมจาปิยะ ปยะทิตตาวาอันเดมัชฌตะวะลิโน คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมารดาบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติ ตะทัตนติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุกลาสังสรัตตาภวาภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่และขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ยาตังเยปฏิ ทานัง me anumodantu te jayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการได้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, evaṃ pabhāta pavantu te sāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่ในเป็นสุขเสมอเถิด และจึงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งบูชาพระรัตนตรัย สาธยายพระสูตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอเจ้าเจริญในโลกธรรม ขอด้วยทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล กริ่งไพรีพินาศ ด้วยอนุภาพนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่จัดสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จัดขึ้นสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมนต์ในพระคาถาต่างๆ ขอสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ